สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดระยองเป็นวันที่สาม
วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองซึ่งจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทสามด้านได้แก่การขับเคลื่อนและเพิ่มมูลค่าธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และการสร้างการเติบโตในธุรกิจใหม่และธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่สำหรับอนาคตเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของปตท.สผ.และเครือข่ายเช่นเครื่องต้นแบบสำหรับการเคลือบฟิล์มเสมือนเพชรบนผิวโลหะแบบไฮบริดเพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องมือโลหะในกระบวนการผลิตทำให้โลหะที่เคลือบฟิล์มต้านทานการกัดกร่อนสูงลดต้นทุนการนำเข้าเครื่องมือใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะด้านการแพทย์ เทคโนโลยีเพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นกระบวนการผลิตสำหรับเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารโพรพิลีนคาร์บอเนตลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ หนึ่งแสน ตันต่อปีเทียบเท่าการปลูกต้นไม้ สิบสอง ล้านต้นหากขยายผลครอบคลุมโรงแยกก๊าซในประเทศทั้งหมดจะเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารโพรพิลีนคาร์บอเนตได้ หก ล้านตันต่อปีเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านต้น เทคโนโลยีสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานและธุรกิจใหม่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์เช่นการจัดตั้งสนามทดลองและทดสอบเทคโนโลยีพลังงานสะอาดต่อยอดไปสู่การใช้งานจริงหุ่นยนต์สี่ขาปฏิบัติการในพื้นที่อันตรายใช้สำรวจฐานปฏิบัติการขุดเจาะน้ำมันแทนคน
ทำการ Pilot Test เสร็จสิ้นแล้วที่แลบ พี จี แล้วเราคาดว่าปีหน้ามี
โดรนขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติใช้ตรวจสอบทางอากาศและเฝ้าระวังในพื้นที่ห่างไกลและอันตรายหรือ ยู เอ วี แบบอัตโนมัติพร้อมสถานีการชาร์จด้วยตัวเองเพื่อรวบรวมข้อมูลของพื้นที่ปฏิบัติงานในขณะที่หุ่นยนต์ภาคพื้นดินจะตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ที่ลานโอเชียนพาร์คทอดพระเนตรอุปกรณ์เก็บตัวอย่างผิวท่อส่งปิโตรเลียมอัจฉริยะเมอรินมีรูปร่างเป็นกระสวยเคลื่อนที่ใช้น้ำช่วยผลักดันเข้าไปภายในท่อส่งปิโตรเลียมเพื่อเก็บตัวอย่างจากผิวท่อนำไปวิเคราะห์หาสารปนเปื้อนข้อมูลที่ได้นำไปประกอบการพิจารณาวิธีการรื้อถอนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการเปลี่ยนพลังงานคลื่นเป็นพลังงานไฟฟ้ามุ่งพัฒนาอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เหมาะสมกับสภาวะพลังงานคลื่นต่ำซึ่งพบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอบสนองความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นของโลก โครงการพัฒนาแผนที่การไหลเวียนของกระแสน้ำขับเคลื่อนกลยุทธ์ทะเลเพื่อชีวิตเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศทางทะเลอย่างยั่งยืนสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของชุมชนบริเวณชายฝั่ง สิบเจ็ด จังหวัดรอบอ่าวไทย โดยปตท.สผ.ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พัฒนาทุ่นติดตามกระแสน้ำหรือทุ่นกระแสสมุทร